ซ้อการ์ดแฉกลับแอมมี่กลางโซเชียล เรื่องจริงคืออะไร พลิกเกม ซ้อการ์ดแฉกลับแอมมี่กลางโซเชียล เปิดแชทยัน ข้อมูลไม่ตรง ลั่นยังไม่ได้ส่งของให้เลย ข่าวเด่นวันนี้ทำเอาโลกโซเชียลร้อนระอุ เมื่อซ้อการ์ด ณัฐชยานันท์เจ้าของแบรนด์ดัง Love Potion ออกมาเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ เปิดเผยแชทข้อความและหลักฐานทั้งหมด เพื่อชี้แจงและโต้กลับประเด็นร้อนที่ถูกแอมมี่กิตติยา บิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังตัวแม่ออกมาแฉ ซ้อการ์ดยัน ข้อมูลไม่ตรงกับสิ่งที่โพสต์ พร้อมลั่นยังไม่ได้ส่งของให้บล็อกเกอร์ท่านนั้นเลย ดราม่าเริ่มต้นเมื่อแอมมี่กิตติยา โพสต์ถึงแบรนด์แอลว่าส่งของให้รีวิวโดยไม่มีค่าจ้าง แต่แนบ brief แน่น และขอนำภาพไปใช้โดยไม่จ่ายค่าตอบแทน ลั่น อย่าเอาความใจดีมาเอาเปรียบไม่แฟร์ซึ่งหลายคนโยงถึงแบรนด์ Love Potion ของซ้อการ์ดที่เข้าไปคอมเมนต์ขอโทษแอมมี่ทันที